เปิดทะเบียนรถท่านอ้น นั่งไปกราบพระแก้วมรกต จากกรณีที่วาสนานาน่วม ผู้สื่อข่าวชื่อดังโพสต์รายงานว่า ท่านอ้น วัชรเรศ วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จกลับประเทศไทยเป็นครั้งแรก พร้อมกับมีภาพของท่านอ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ โดยมีคนไทยบางส่วนมารอต้อนรับ พร้อมเข้ากราบสมเด็จพระสังฆราชที่วัดราชบพิธ สักการะศาลหลักเมือง วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และวัดหงส์รัตนารามนอกจากภาพที่ท่านอ้นทำบุญตามสถานที่ต่างๆแล้ว ก็ยังปรากฏภาพที่ท่านอ้นเสด็จไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ร้านแห่งหนึ่งในกรุงเทพ พร้อมกับผู้ติดตาม และยังมีภาพที่ท่านอ้นนั่งตุกๆอีกด้วย และแน่นอนว่าหลายๆคนก็อยากจะทราบว่าทะเบียนรถที่ท่านอ้นนั่งไปไหว้ศาลหลักเมือง ทะเบียนอะไร เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ในวันที่ สิบหก สิงหาคมที่จะถึงนี้โดยมีชาวโซเชียลเข้ามาเฉลยแล้วว่า ทะเบียนรถคือ สองแปดศูนย์แปด อย่างไรก็ตามเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ